เอาละครับก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับอยู่ผมดักเนส Channel นะ วันนี้ก็มาเล่นเกมอะไรนะอะไร Dead Slayer เป็นแบบ beta นะฮะ เป็นแบบแนว คน vs ซอมบี้นะประมาณนี้นะฮะ ก็โดยตัวเกมก็มีประมาณนี้นะฮะส่วนเกมก็ยังเป็นช่วง beta อยู่นะฮะ ก็ผมก็ไปเจอมานะฮะก็แบบมันดูน่าเล่นดีก็เลยลองเข้ามาเล่นลองเข้าไปเล่นนิดนึง คนเล่นก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ก็6,000เอ้ย600กว่าคน เราลองไปเล่นเข้าเกมมาก็จะโดยประมาณนี้นะฮะ ก็ เกมก็จะเป็นประมาณนี้ผมก็เข้าไม่ได้นะฮะมันมีเพลงนะฮะ อ่ะ อันนี้ได้ไหมเพื่อนนายซื้ออะไรได้บ้างอ่ะ ดูเน็ต10 บาท มีอะไรบ้างอ่ะ มี0 บาทอะทุกคน เกมนี้โดยรวมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจอะไรมากนะ แต่เกมก็ถือว่าสนุกใช้ได้นะฮะ equip ได้ไหมเนี่ย เนี่ยใช้ปืนพกได้ปะ โอ้ผมก็เข้ามาเล่นนะแต่ตอนแรกผมที่ผมเล่นผมเป็นซอมบี้นะฮะ ก็มีเพลงนะฮะเพลง ผม แป๊บนึงนะ โอเคฮะประมาณนี้เสียงกรีดร้องอันเมามันนะฮะ ของ คนที่กำลังเอาหวยหวนนะฮะ โอเคได้อยู่ นะครับ ขอกดมั่วแป๊บ เอาไม่มีจริงเลยเว้ย หรือว่าต้องออกไปข้างนอกก่อนนะ เอาออกไปข้างนอกก่อนแล้วกันเอาออกไปข้างนอกก่อนนะ เอาไปไม่ได้อะ ต้องรอนี่เหรอทุกคน น่าจะต้องรอนี่นะ น่าจะต้องรอนี่แหละมั้งรอเว็บต่อไปแหละ งั้นเดี๋ยวผมทำการ AFK รอแล้วกันนะ ระหว่างนี้ก็หาดูปืนก่อนแล้วกัน มีอะไรบ้างเนี่ย มี AK มีอะไรเนี่ย flamethrower มีอะไรเนี่ยมีอะไรนะ M16 มั้ง ลูกซองอะไรเนี่ยโอ้ถ้าผมไม่รู้เรื่องปืนนี่ก็ต้องขอโทษด้วยนะเพราะผมเนี่ยก็ไม่ได้รู้เพราะผมเนี่ยก็ไม่ได้ชอบเล่นเกมยิงปืนอะไรมาก มีอูซี่น่าจะเป็นอูซี่นะปืนคู่ อะไรเนี่ยไม่รู้มีระเบิดแฟลช มีระเบิดแฟลชระเบิดควัน อันนี้อะไรไม่รู้อันนี้น้ำ ออกซี่โคล่าแล้วก็โคล่ามั้ง มีคอบาโอ้อาวุธมีมีดมีอะไรเนี่ย โอ้มีปืนฉมวกมีอะไรเนี่ยกระบองเหรอไม้เป็นบอล อะไรไม่รู้ ผมก็จะได้เล่นละ <laughs> นายก็ตายเหมือนกันอย่างนั้นหรอสุดยอดไปเลย ระหว่างนี้ก็หาสำรวจ map รอก่อนแล้วกัน โอเคโอเค เอ๊เพลงติดลิขสิทธิ์เอ๊ เพลงติดลิขสิทธิ์ผมเกลียดที่สุดเลย เดี๋ยวช่องครูบีน โอ้ my god อะไรกัน โอเค ตอนนี้ผมก็เตรียมปืนเลยเรียบร้อยละ มี0 บาท มีเลือดอยู่100น่าจะได้ออกไปหวดกับซอมบี้นะ ก็เกมนี้ก็เป็นแนวคน vs ซอมบี้นะ นี่นะ นี่คือทีมคนนะ ทีมซอมบี้ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่ง เราก็จะได้เล่นในฐานะ จะเล่นในมุมมองของบุคคลที่หนึ่งนะฮะ ก็คือซูมเข้าซูมออกไม่ได้นะ ก็คือต้องเล่นอย่างนี้ ต้องหันอย่างนี้ มันก็จะเสียเปรียบหน่อย เพราะว่าซอมบี้ก็เป็นเหมือนกันครับ แต่พอผมเนี่ยมันจะเสียเปรียบสักหน่อย เพราะว่าตอนเวลาโดนเล่นหลังเนี่ยมันจะลำบาก โอ้ไม่นะซอมบี้ win โอเค โดยการเล่นก็มีเพียงเท่านี้แหละมั้ง ก็ผมก็ยังไม่เข้าใจระบบการเล่นอะไรมาก แต่ เราจะเล่นเดี๋ยวเร็วนี้โอเคเดี๋ยวเราจะได้เล่นละ นี่นะ นี่ก็เป็นคนนะ เปิดมาแรกเราจะเป็นคนก่อนนะ แล้วเราก็ไปหยิบปืนมา เราเตรียมปืนก่อน โอเค เตรียมปืนผมเริ่มเข้าใจการเล่นละ เดี๋ยวเข้าในตัวเกมเดี๋ยวนี่ เดี๋ยวรอ15 นาทีเข้าตัวเกม โอ้ my goodness โอ้อย่าเปิดเถอะขอร้อง ลิขสิทธิ์จะกินแล้ว โอ้ no โอเค โอเค มา ลูกซอง This is shotgun I have shotgun นี่ซอมบี้ยิงซอมบี้ยิงซอมบี้เอยเอยเอย ซอมบี้นะซอมบี้ถ้าเกิดซอมบี้ฆ่าเราได้นี่ผมไม่แน่ใจนะว่าผมจะไปเป็นซอมบี้หรือเปล่า ใครเล่นก่อนผมก็บอกผมด้วยแล้วกันนะฮะ โอ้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 ของ drop มากมาย แต่เก็บไม่ได้สักอัน โอ้ดูเสียงกรีดร้องพวกนั้นเซ่ทุกคน น่าจะต้องมายึดฐานแล้วมั้งครับ ไม่มี flamethrower เออโง่ ผมไม่รู้นะเกมนี้ติดเหลืองหรือเปล่า แต่เพื่อความมันครับทุกคน โอ้ยเชียวเอ้ย โคตรมันเลยเว้ยทุกคน This is shotgun นะ This is shotgun โอ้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  กระสุนมีไม่จำกัดนะเกมนี้ โอเค สวย เออ เออยิงซ้ำ ไม่รู้ยิงซ้ำทำไมเปลืองกระสุนด้วย น่าจะต้องยึดฐานนะฮะประมาณนั้นอ๋อเป็นเกมแนวยึดเถื่อนก็ใครไม่เข้าใจก็นี่ไง Plants vs Zombies แหละมั้งครับ เออเอาไหมล่ะ เออเอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ โอ้ย โอ้ยโอ้ย เจ็บไปดิ ฮ่าฮ่าฮ่าแม่นำเดทไปซะ เดท เดทเดทอย่าเข้าไปใกล้มันนะมันบางตัวมันมี skill ระเบิดนะ เอ้ย ไอ้เชี่ยนี่เหลี่ยมซิก เหลี่ยมมาเหลี่ยมมา เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเวลขึ้นเลยทุกคนผมเวลขึ้นแล้ว เอ้เวลขึ้นแล้วเออแล้วกูต้องดีใจไหมเนี่ยโอ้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 ยจะตายจะตายจะตาย เอ้ยเอ้ยเอ้ยจะตายจะตาย โอ้ my goodness dude โอ้มันขึ้นมากันเต็มเลยทุกคน ไอ้พวกเคียนี่ โอ้โอ้ ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้มาเต็มเลยทุกคน โอ้มีเลือดให้ regen ไหมเนี่ย โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ตายซะเถอะ เอ้ยชีเน่ เอ้ยชีเน่ เฮ้ย ชีเน่ชีเน่ชีเน่ ชีเน่ซอมบี้ชีเน่ชีเน่ชีเน่ มาแล้วมันมาแล้วโอ้ย ชีเน่ เฮ้ย ถ้าผมว่าให้ feel นะผมว่า feel Left 4 Dead มากกว่านะ Left 4 Dead ถ้าเกิดใครเคยเล่นนะโหเป็นเกมสมัยก่อนเลยเนาะ ถ้าเกิดใครทันนี่ก็โหถือว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างอายุเยอะนะทุกคน Left 4 Dead โหภาพมันยังแบบ ยังไม่เหมือนพวกอะไรวะแบบถ้าเกิดจะให้นึกภาพออกนะก็เหมือนพวกอะไรนะ ไออะไรนะไอโอ้ยอะไรพวกมึงวันนี้มากันเต็มเลย โอ้ยโอ้ยจ้าโอ้ชาเวโช จะตายจะตายไอ้เหี้ยนรก กูแตกเว้ยเอ้ย โอ้ทุกคนไม่ไหว สู้ไม่ได้ซอมบี้แม่งเยอะชิบหายเลย ไหนดูสิเฮ้ยแต่สุดท้ายก็ได้มาตั้ง200กว่าบาทนะ โอ้ ได้มา200กว่าบาท แล้วก็มีเพลงลิขสิทธิ์อีกแล้ว เออลิขสิทธิ์มันจะกินกู 2,000มีปืนอะไรซื้อได้บ้างเนี่ย ฮะฮะโอ้เฉียดพันทั้งนั้น เอ้ยขอร้อง อย่าเปิดเถอะนะ เพื่อตัวกูเอง โอ้ มีอะไรซื้อบ้างเนี่ย โอ้แต่ละอัน แต่ละอันซื้อไม่ได้สักอย่างนึงเฉียดพันทั้งนั้น โอ้7,000ทั้งนั้นแต่ละอย่าง มาทุกคน ต่อกันเลย Left 4 Dead ผมว่า feel เหมือน Left 4 Dead นี่แหละ จากที่ผมบอกไป Left 4 Dead จะมี4คน แล้วก็ให้เราตะลุยด่านไปเรื่อยๆทำเดินไปเรื่อยๆภารกิจก็จะปลดล็อกไปเรื่อยๆ เอาละ ก็ประมาณนี้ เออ เออ เออตายซะตายซะชินี่ อันนี้ฝั่งซอมบี้นะเราต้องยึดเป็นฝั่งเรา โอเคตอนนี้เป็นฝั่งเราละ เราจะเสียแบบซอมบี้นิดหน่อยนะเพราะว่าซอมบี้มันจะมีตัวพวกตัวแบบพวกถึกอะไรพวกนี้แบบพวกลิ้นอะไรพวกนี้เหมือนที่ 4 Dead เลยแล้วก็มีตัวข่วนตัววิ่งเร็วอะไรพวกนี้ แต่ฝั่งคนก็จะ OP หน่อยเพราะว่าจะมีพวกปืนอะไรปืนไฟ minigun แต่พวกฝั่งซอมบี้มันจะมีเยอะ ตายซะชินี่ สำหรับเกมนี้ถ้าผมว่าให้เท่าไหร่ก็ ผมให้สัก9 เต็ม 10เลยนะฮะ แล้วทุกคนล่ะให้กันเท่าไหร่ผมว่าเป็นเกมที่ดีนะฮะเกมดีเกมหนึ่งนะฮะ ผมไม่รู้นะมันออกมานานหรือยังแต่ว่าผมค่อนข้างชอบนะฮะ เพราะส่วนใหญ่ผมเป็นคนชอบเล่นเกมยิงซอมบี้อยู่แล้วเป็นปกติของผมนะฮะ ตอนนี้ซอมบี้ก็คู่ขโยงเข้ามาเยอะมากเลยนะครับทั้งหลังทั้งหน้าเลยนะทุกคน ตอนนี้รับมือไม่ไหวเลยตอนนี้ฝั่งคนเริ่มแย่แล้วนะครับ ตอนนี้ฝั่งคนพวกผมเริ่มแย่แล้วนะฮะ ตอนนี้ เริ่มไม่ไหวแล้วเริ่มจะต้านไม่อยู่ ชิเน่ชิเน่ชิเน่โอ้ยโอ้ย โอ้ my god โอ้ my god ตอนนี้ปืนพกช่วยชีวิตนะฮะบอกเลย โอ้โหโอ้โหดูมันยกขยงกันมาโอ้โห เอาซะไม่มนุษย์อยู่รอดเลย ตายซะโอ้ย โอ้ยโอ้ย โดนตีดังมงเลย นี่นะทุกคนผมได้เป็นซอมบี้ละ อันนี้ระเบิดเหรอ โอ้ ผมก็ไม่เคยเล่นแบบซอมบี้เนี่ยผมเปิดมาผมก็ได้เล่นนะเนี่ยเฮ้ยอันนี้เป็นปัจจัยว่ะเฮ้ย Dead 4 Dead ไม่ใช่เอ้ยอะไรนะ Team Fortress comeback เย้ Team Fortress comeback เย่เย่ เนี่ยทุกคนซอมบี้คือมันยากมากเลยทุกคนคือตอนท้ายๆมันจะยกขโยงกันมานะทุกคนคือฝั่งมนุษย์นี่แทบสู้กันไม่ได้เลย ใช่แล้วผมก็สู้เพลงติดลิขสิทธิ์ไม่ได้เช่นกันครับ ชิเน่เพลงติดลิขสิทธิ์5,000 เนี่ยทุกคนผมว่าผมจะซื้ออูซี่นะผมว่ามันเป็นอะไรที่ถูกที่สุดในบรรดาปืนแล้วนะทุกคนจากขั้นต่ำของปืนนี่ประมาณ 2,000 นะก็คืออยู่ที่อูซี่ อันนี้ก็จะเป็นพวกอาวุธมีด พวกมีดเหรอ ก็น่าสนใจนะทุกคนผมอยากได้นี่ขวานเท่ดีแต่เอามีดก็ได้นะผมว่ามีดก็เท่ผมได้เป็นซอมบี้ทุกคน ผมเป็นตัวระเบิดมั้งอะไรเนี่ยสปิริตเหรอ ผีเหรอสปิริตหูมาแล้วคนมาแล้วเฮ้ย เฮ้ยชีเน่คน มงอ่ะกูโดนมงแทน ทุกคนช่วงนี้เป็นแบบผมไหมผมแหลกนะทุกคน ช่วงนี้ Roblox มัน lag ไหมทุกคนหรือว่าผมเป็นแค่คนเพราะว่าผมมันเป็นที่เด็ดผมทุกคนช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะว่าไออะไรนะแบบเน็ตแถวบ้านเป็นอะไรไหมอะไรพวกเนี้ย เพราะว่าแบบ Roblox เล่น Roblox แล้ว lag ไหมอะไรพวกเนี้ย เพราะว่าของผมมัน lag นะทุกคนของผมมันโคตร lag เลยทุกคน เออตายซะตายซะชิเน่ โอ้เป็นไอตัวเล็กนี่เหรอโอ้ตัวเล็กนี่ก็คนเล่นเหรอ ฮ่าไปเลยเพื่อน เราสมาชิกซอมบี้ลุมสุกมันอย่างน่าสงสาร ดังมงเลย แคมป์กันดีจังนอ ว่าแล้วทำไมซอมบี้มันชนะรัวๆจำนวนเยอะจำนวนเยอะจริงๆ ผมว่าเกมนี้จะต้องปรับนะผมว่าเอา nerf ซอมบี้มันหน่อยนะทุกคนแบบซอมบี้แบบมาน้อยๆหน่อยอะไรพวกเนี้ยแล้วก็ปรับราคาพวกปืนด้วยนะทุกคน คนสร้างนะถ้าเกิดคนสร้างดูคลิปนี้นะผมก็ไม่อยากจะติเลยนะคือระบบโดยเกมเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะทุกคน คือคนสร้างนะครับ แต่ช่วยปรับอะไรให้มันดีกว่านี้นะครับเอาแบบเอาให้มันสมดุลอะไรพวกนี้หน่อยนะเอาว่าเกมนี้ก็มีโดยรวมประมาณนี้แหละ งั้นเอาอะไรดีเอ่ยเอาอะไรดีเอ่ย เอ้ยนี่อูซี่ป่ะอันนี้แหละอูซี่อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อูซี่เหมือนกันไหมทุกคน เรื่องปืนที่ผมก็ไม่เข้าใจนะผมก็อย่ามาอะไรผมแล้วกัน ผมก็ไม่รู้ด้วยอ่ะ โอ้โห เอเปกทุกคน โอ้ฮาโลวีนยังมีฮาโลวีนอีกเหรอเนี่ย โอ้ แบบฮาโลวีนเขาก็เอาอะ โอ้ทุกคนแคมป์มา The Camp Gaming โอ้ข้างล่างไปละข้างล่างไปละ ไปเร็วพวกเรา โอ้โอ้โกงโวด เป็นไงล่ะซี่โครงออกเลยไหมล่ะอร่อยไหมล่ะเฮ้ย นี่ไงโง่ ซี่โครงออกเลยไหมล่ะ เฮ้ยผมมึงเห็นซอมบี้ผ่านไป โอ้ ข้างล่างนี่มันอะไรกัน ทุกคนดูข้างล่างสิเขากำลังประชันพลัง ไอหานี่เฮ้ยว้าวหลบได้แบบอัตตานิยม หลบได้โดนเจียหัวหน่อยไหม เจียหัวเอ้ย โอ้ยไอ้พวกขี้นี่หลอยหลัง เจียหัว ไอ้เชี่ยเอ้ย โอ้โห เฮ้ยกระสุนหมด โอ้โหชิบหายแล้ว มาดิ มาดิ ออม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 เออมาดิ มามามา มามา มา มาเลยมาเลย มาลุมสุกฉัน โอ้ช้าอยู่เดินช้าอยู่ พอสับกระสุนได้พอดีโอ้ย โอเคไม่ช้าละเออ เออ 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 สวย ถือว่าง่ายอยู่ เออตายซะ ชีเน่ ผมว่าลูกซองเกมนี้ค่อนข้าง OP อยู่นะมันยิงได้หลายตัวอยู่ สวย โอ้แย่ละเริ่มมากันเยอะละ แต่ข้างบนก็ยังไม่โดนยึดนะจริง โอ้รอบนี้คนมาดี รอบนี้คนมาดีรอบนี้คนมาดี กระสุนหมด จุกไปก่อนจุกไปก่อน นี่ไง หลบได้นี่ไงนี่ไงนี่ไงสวย ได้อยู่ พอไหวพอไหวทุกคนครับพอไหว เออ มันไปหาใครอะ มันไปหาตัวในบ้านแน่เลยเออ เออ เออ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 ตายเรียงตัวเลยไหมล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลัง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 อู้ อู้ชิเน่ เฮ้ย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  เฮ้ยไอตัวนั้นไอตัวนั้นไอตัวนั้น ตัวรอบกัด โอ้ยต้องระวังหลังด้วย เฮ้ยโอ้ย จะตายเลย ไม่ไหวเลยไอตัวบ้านี่มันฉลาดจริงๆไอตัวอะไร ไอตัวอะไรเท่จังเลยทุกคนไอตัวอะไรโคตรเท่เลยทุกคน อ๋อไอตัวพ่นเสียงนี่หว่า เท่มากทุกคนอันนี้ตัวปล่อยเสียงตัวปล่อยเสียง เดี๋ยวอยู่เป็นฝูงเหรออยู่เป็นฝูงเหรอ ไปยา ตาย อะไรอะตัวปล่อยเสียงทำได้แค่นี้เองเหรอ มาแล้วเอ้ยรอบนี้คนมาดีนะจริงๆเฮ้ยพีชีพ เฮ้ยนอนนิ่งไปคนหนึ่ง ไม่นิ่งหรอกเอาจริง มาเลย แอบอยู่ในพงหญ้าเออ
What? What the fuck?
ตายเฉย หาว่าทุกคนเป็นตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยผมว่าอย่าเพิ่งใช้ความสามารถดีกว่าโอ้ตะคบตะคบ ตะคบตะคบ ตะคบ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  ตะคบตะคบเออ เออเออเออชาตาย ไปกันเถอะพวกเรา เฮ้ยเฮ้ย นี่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 เสียงเงินเปล่งปลั่งเขาจะเฮ้ยโดดโดดตาย โอ้โคตรดีเลยทุกคน ถ้าผมไม่ตายนะผมว่าผมชนะแหละมั้ง แต่นี่ตายซะก่อนมาตายซะก่อนตายด้านหลังซะก่อน เย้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  เอาไหมล่ะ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 ซอมบี้ต่อยกันเองไหมล่ะเอาไหม เอาไหมซอมบี้ใส่กันเองก็ได้นะไม่ว่ากัน เหลืออะไรอีกเนี่ย อะไรอ่ะยังไม่จบอ่ะ ไม่จบเหรอครับนี่ โอ้เจอละ เจอละเจอละอึดอึดอาหารนี่อึด มาฉันได้ดินสินะ โดนฉันฉี่แน่แน่ นี่วินเหรอว้าว โอ้เพิ่งเห็นครั้งแรกนะเนี่ยมนุษย์ชนะโอ้ทุกคน สุดยอดไปเลย สุดยอดสุดยอดมากสุดยอดเพิ่งเห็นมนุษย์ชนะก็วันนี้แหละ เอาละครับทุกคนเป็นยังไงบ้างกับ ตัวเกมในวันนี้ก็ประมาณนี้ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ เป็นเกมสนุกสนุกนะก็ประมาณนี้ก็เป็นเกมคลายเครียดได้เล่นเกมฆ่าเวลาได้ก็ไม่ได้สนุกอะไรมากแต่ก็พอใช้ได้ เป็นเกมที่ดูดีเป็นเกมที่ดี ผมก็ชอบเกมนี้โอเคแต่ว่าเรื่อง ตัวเกมก็ทำได้ดีแล้วนะแต่ว่าช่วย ปรับราคาหน่อยก็ได้มั้งเพราะว่าแต่จริงๆราคามันน่าจะสมเหตุสมผลแล้วแหละ เอาจริงๆนะ เอาเถอะเอาเป็นว่าวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันกับเกมDeath อะไรซอมบี้อะไรสักอย่าง Death New อะไร Beta เอาเถอะ ถ้าเกิดตัวเต็มมาก็น่าจะสนุกอยู่นะเพราะว่าอันนี้จะเอาอะไรมากมันก็เป็นแค่ beta นะ ก็เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสำหรับช่อง Darkness Channel เอาไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีจ้า